สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังใบหยก Family นะคะ วันนี้เราจะมาแจ้งแม่ๆนะคะ เกี่ยวกับอาการของแม่พังใบหยกของเราตอนนี้นะคะ มีอาการนะเตือนมาสัญญาณเตือนมาหลายๆอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต้านมนะคะ เต้านมคุณแม่ก็เริ่มชี้ตั้งแล้วนะคะ แล้วก็ใต้ท้องนะคะ คาดว่าอีกน่าจะไม่เกินเดือนนี้แน่นอนนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบ เดือนเต็มนะคะ ก้าวเข้าเดือนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เต้านมคือตั้งมากๆเลยนะคะ ให้ไม่เกินเดือนนี้แน่นอนค่ะ เจ้าตัวน้อย เป็นช้างท้องแรกนะคะ แม่ใบหยกอายุ สิบสี่ ปีนะคะ ตกงานมาจากพัทยานะ สองปีแล้วนะคะฝากกดติดตามและก็ร่วมรุ้นร่วมให้กำลังใจคุณแม่ใบหยกด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านเนาะนะคะ ฝากแม่ใบหยกและก็เจ้าตัวน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สัญญาณเตือนมาหลายๆอย่างแล้ว พ่อควานแม่ควานเองก็เตรียมพร้อมนะคะ ท้องก็ใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นช้างนิสัยดีมากๆเลยนะคะ ใจดีด้วยนะฝากกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ช่องพังใบหยก Family จะได้มียอดซับเยอะๆนะคะ จะได้ไลฟ์สดได้เนาะแม่ๆจ๋า อย่าลืมกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ มีอาการอัปเดตยังไงเดี๋ยวแม่ควานจะรีบอัพลงแล้วก็รีบแจ้งเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ๋านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ